นี่นะครับบอนกระดาษดำต้นแม่พันธุ์ใหญ่มากครับสูงประมาณสองถึงสามเมตรสองเมตรกว่าอันนี้ต้นแม่พันธุ์สองต้นนะครับอุ้ยจะมาดูต้นใหม่อีกต้นหนึ่งนี่ก็ใหญ่มากนะครับโอ้มาแล้วลบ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  <laughs> สับสับตีนแตกนี่ครับ
กลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนดิไปยืนดิต่อไปยืนเทียบเทียบกับตัวเทียบครับยืนเทียบ
โบขี้ข้าน มันสูงกว่าตัวอยู่แล้วเทียบให้หยัง
ฮะซื้ออยู่
พากลับบ้าน
ขายบ่นี่ลุงขายจักบาทนี่